สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศนะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ประจำวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ลักษณะอากาศวันนี้นะคะ จะเป็นยังไงบ้างเราไปดูข้อมูลกันนะคะ จากแผนที่ตรวจอากาศผิวพื้นนะคะ ลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะ พัดปกคลุมอยู่บริเวณอ่า อ่า อ่าวไทย ภาคใต้ แล้วก็บริเวณทะเลอันดามันนะคะ ส่งผลให้ในช่วงนี้นะคะ บริเวณภาคใต้นะคะ อาจจะมีฝนเพิ่มขึ้นได้ค่ะ ส่วนภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ เวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีนะคะ ก็ตรวจพบกลุ่มเมฆนะคะ ทั้งทั้งฝั่งของบริเวณอ่าวไทยตอนบน แล้วก็บริเวณทะเลอันดามันด้วยค่ะ ในส่วนของภาพถ่ายเรดาร์ชุมพรนะคะ ก็ตรวจพบกลุ่มฝนนะคะ กำลังอ่อนถึงปานกลางค่ะ กระจายอยู่เกือบทุกพื้นที่บริเวณภาคใต้ตอนบนนะคะ ตั้งแต่จังหวัดชุมพรนะคะ จนถึงบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี แล้วก็มีในส่วนของอ่าวไทย แล้วก็ทะเลอันดามันด้วยค่ะ ส่วนเรดาร์หาดใหญ่นะคะ ก็บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะ ก็ตรวจพบกลุ่มฝนกระจายเช่นกันนะคะ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่อ่าวไทยนะคะ บริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ แล้วก็ สงขลานะคะ แล้วก็ในส่วนของบริเวณอ่าวไทย แล้วก็ทะเลอันดามันค่ะ สำหรับการรายงานอุณหภูมิบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ อุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้นะคะ วัดได้ที่ สามสิบสามจุดสาม องศาเซลเซียสนะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ส่วนอุณหภูมิต่ำสุดนะคะ วันนี้วัดได้ที่ ยี่สิบสามจุดสอง องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอเมืองและอำเภอสวีจังหวัดชุมพรค่ะ ในส่วนของอ่าการรายงานฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าของเมื่อวานนะคะ จนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันนี้ค่ะ ก็มีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางกระจายนะคะ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ โดยวัดฝนสูงสุดนะคะ ได้ สี่สิบหกจุดห้า มิลลิเมตรนะคะ ที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรค่ะ สำหรับการพยากรณ์อากาศนะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกวันนี้นะคะ ลักษณะอากาศทั่วไปของวันนี้ก็มีฝนมีฝนนะคะ แล้วก็มีฝนฟ้าคะนองในหลายพื้นที่นะคะ แล้วก็อาจจะมีฝนฝนหนักบางแห่งค่ะ ในส่วนของรายจังหวัดนะคะ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ และบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาสนะคะ จะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนบริเวณจังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุงนะคะ จะมีฝนมากกว่าร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ สำหรับอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิต่ำสุดค่ะ อยู่ในช่วง ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ อุณหภูมิสูงสุดค่ะ อยู่ในช่วง สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสค่ะ คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยในช่วงนี้นะคะ ลมจะเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ ความเร็วลมอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะ ทะเลอาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรได้ค่ะ สำหรับชาวเรือชาวประมงนะคะ ก็ขอให้เดินเรือด้วยความระมัดระวัง แล้วก็หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยค่ะ ในส่วนของการคาดหมายสภาวะอากาศนะคะ ในช่วง เจ็ด วันข้างหน้านะคะ ระหว่างวันที่ สิบแปด จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะ อ่า ระหว่างวันที่ สิบแปด นะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ จะมีฝน อ่า ฝนฟ้าคะนองนะคะ อยู่ในเกณฑ์ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ตลอดช่วงค่ะ สำหรับบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างนะคะ ช่วงวันที่ สิบแปด นะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ ก็จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองนะคะ อยู่ในเกณฑ์ร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่เช่นกันค่ะ สำหรับการรายงานข่าวพยากรณ์อากาศของวันนี้นะคะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน